ป้องกันข้อมูลส่วนตัวกับ สาม วิธีเอามันออกไปจากโลกอินเทอร์เน็ต เคยไหมครับ search ชื่อตัวเองใน Google กับเจอข้อมูลเรามากมาย หรือไปเจอข้อมูลทั้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรที่เคยไปกรอกไว้ตามเว็บไซต์ต่างๆ กลายเป็นช่องทางให้กลุ่มแฮกเกอร์นำมาใช้ในทางเสียหายได้ อย่างล่าสุดคนไทยก็เจอกลุ่มนายเนียที่เอาข้อมูลคนไทยกว่า ห้าสิบห้า ล้านรายออกมาเปิดเผย ถึงแม้จะยกเลิกไปแต่ก็ทำให้เราตระหนักนะครับว่าข้อมูลส่วนตัวเรามันไม่ปลอดภัยเอาเสียแล้วครับ และนี่คือ สาม วิธีที่ช่วยให้เราเอาข้อมูลส่วนตัวออกจากอินเทอร์เน็ตครับ หนึ่ง ขอให้ Google ลบมันออกให้ครับ โดย search ว่าขอให้นำข้อมูลส่วนบุคคลออกจาก Google แล้วบันทึกภาพเว็บไซต์หรือลิงก์ที่มีข้อมูลส่วนตัวเราไปกรอกในช่องที่มีไว้ จากนั้นกดส่ง Google จะทำการตรวจสอบ และนำมันออกจากระบบการค้นหาให้ครับ สอง ใช้ปลั๊กอินเสริมเพื่อป้องกันเว็บไซต์แอบเก็บข้อมูลส่วนตัวเราขณะเยี่ยมชม ซึ่งมีหลายตัวมากสามารถดาวน์โหลดจากเว็บนี้เลยครับ สาม ใช้งานโหมดไม่ระบุตัวตน หรือไล่ตรวจสอบบัญชีออนไลน์เก่าๆที่ไม่ได้ใช้ และนี่คือสิ่งง่ายๆครับที่จะช่วยให้เราขจัดร่องรอยตัวตนในโลกดิจิทัลได้ครับ